รู้สึกเหมือนได้ตาใหม่อะค่ะ อยู่กับตาที่ง่วงนอนมาเป็นเวลานาน <laughs> ได้ตาใหม่ที่แบบว่าดูแล้วตากลมแล้วโต รู้สึก ดีคุ้มค่ามากค่ะ อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่มีอายุ 50 อัพขึ้นไปอะนะคะที่อยากจะทำตา แล้วกลัวว่าอายุมากไปแล้วไม่ควรทำ เปลี่ยนวิธีคิดนะคะมาทำที่นี่แล้วจะรู้สึกว่าตัวเองเด็กลงค่ะ พออายุมากขึ้นตาก็ปลือขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ตอนแรกเนี่ยไม่ได้รู้ว่าปลือมาจากสาเหตุอะไร ก็หาสาเหตุก็หาไม่เจอจนมาเจอคุณหมอ คุณหมอบอกว่า เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อตาตก พอตัดสินใจผ่าเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนเลยค่ะ ตอนเด็กไม่เป็นค่ะ เพิ่งมาเป็นประมาณสัก 4-5 ปีนี้ค่ะ คุณหมอหลินให้คำปรึกษาว่าที่ตาปลืออย่างนี้เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อตาเราเนี่ยอ่อนแรง เราก็ต้องใช้วิธีการผ่าตัดดึงกล้ามเนื้อตา แล้วก็ตัดชั้นหนังตาออกด้วยหน่อยหนึ่งก็จะทำให้ทรงตาดูดีขึ้นนะคะ
ของคุณจารุณีเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะคะ ก็คือการเปิดของตาดำข้างขวาเนี่ย จะดูเปิดเห็นตาดำเนี่ยมากกว่าข้างซ้าย แต่ทั้งสองข้างเนี่ยเปิดตาดำเนี่ย ไม่มากนะคะ ข้างซ้ายเนี่ยเห็นตาดำประมาณแค่ 50% นะคะ ส่วนข้างขวาเนี่ยเห็นปริมาณตาดำเนี่ยแค่ประมาณ 70% นะคะนะ และยังมีการเลิกคิ้วนะคะ จะเห็นรอยย่นบริเวณหน้าผาก เลิกคิ้วเพื่อช่วยเหลือในการเปิดตานะคะ อันนี้เป็นลักษณะการcompensate ชดเชยของร่างกายเองอะค่ะ ก็คือช่วยในการเปิดตานะคะ แล้วก็จะมีหนังตานะคะ ที่เริ่มมีความหย่อนคล้อยตกลงมา ร่วมกับมีลักษณะไขมันที่หายไปบริเวณใต้โหนกคิ้วนะคะ จะเห็นมีความลึกบริเวณนี้นะคะนะทำให้เห็นเป็นร่องอาจจะมีส่วนที่ทำให้ดูลักษณะอาจจะดูเหนื่อย การผ่าตัดหนึ่งก็คือว่าหมอจะมีการปรับกล้ามเนื้อตา ให้เห็นปริมาณตาดำเนี่ยที่โตขึ้น 2ก็คือ หมอจะมีการเอาหนังตาส่วนเกิน บริเวณนี้นะคะออกไปด้วย 3ก็คือว่า หมอจะมีการย้ายไขมันในเบ้าตาเองดันขึ้นมานะคะ เพื่อให้มาเติมเต็ม ร่องลึกบริเวณใต้คิ้ว เพื่อให้ดูนูนขึ้นนะคะนะ โดยจะย้ายเฉพาะ ภายในดวงตาไม่จำเป็นต้องเอาไขมันส่วนอื่นมาฉีดเข้าไป หลังทำเสร็จเนี่ยความต้องการในการที่จะเลิกหน้าผากยกคิ้วอ่ะจะดีขึ้น เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่พอระยะยาวแล้วอ่ะรอยบริเวณหน้าผากเนี่ยจะลดลงไปด้วย นะคะ
พอตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้หลับเพียงแต่ว่าพอทำการผ่าตัดเสร็จเนี่ยก็ดูตาตัวเองก็รู้สึกว่าตาดำเนี่ยมันจะกลมขึ้นโตขึ้นก็พอใจค่ะวันที่2พี่ออกไปทานข้าวกับหลานได้เลยค่ะ4 5 6ไปแล้วเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้น10วันก็ดีแล้วค่ะเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานๆเขาจะรู้ว่าทำไมตาโตขึ้น แล้วบางคนก็ทำตามาใช่ไหมใช่ <laughs> ทำตาแล้วเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่าเหมือนเราเป็นสาวขึ้นมาอีกครั้งตื่นขึ้นมาก็เห็นตาโตๆ